เอ้า เรียกสวัสดีครับ
อ้า วสวัสดีค่ะพี่เท่
สวัสดีจ้า ลูกไส้เหรอครับ
ง
โอ้ยโอ้เจอใครก็ทักไปลูกเป็นลูกเป็นลูกหลาน
อ๋อหลานเหรอคะ
อ๋อ
เรียกแม่สิลูก
อ่า
ล้อเล่น
อืม
ตายแล้วชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแกะครับ
โอ้ sheep
โอ้ ฟังผิดแล้วครับ ชื่อแก่ครับไม่ได้ชื่อชี่
คือแกะเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sheep
โอ้ย
ค่ะ sheep
นี่จำไว้เลยนะ
ครับ
เขาคนนี้ภาษาอังกฤษเก่งมากเลยรู้เปล่า
ครับ
เองต้องฝึกกับเขาภาษาอังกฤษต้องรู้เยอะ รู้เปล่าอนาคตมึงไม่แน่อาจจะเป็นทูต
เออโอ้โห
อุ้ย
ทูตคืออะไรครับ
โอ้
ก่อนจะรู้คำว่าทูตอะ ไปเรียนเขาก่อนไป
มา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 เดี๋ยวพี่สอนภาษาอังกฤษให้สวัสดีค่ะมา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  นี่เรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วเนี่ย
เอ๊ะติดใจเขาเนี่ยฮะทำไงเขาถึงกลับมาหาได้เนี่ยฮะ
โอ้ยไม่ได้เห็นยังเลยครับไม่ได้เห็นยังเลย
เหรอ เฮ้ยอย่างเงี้ยรีบเข้าเอาเลย
เฮ้ยใช่
หมายถึงรีบเข้าไปคุยเลย
อ๋อ
เออ
อย่างโต๊ะ โต๊ะคือ table
Table
เอาใหม่เอาใหม่ table
Table
เทเบิลเฮ้ยเทเบิลไอ้เบาได้เด้
อันไหน table
เทเบิล
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
คือเขามานี่อยากเรียนภาษาอังกฤษนั่นมาครับ
อารมณ์ไหนวะ
อยากเรียนอยากเรียนให้ไอเรียนน้ำให้ไอเรียนน้ำ
อ่ะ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  อ่ะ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 
ครับ
อยากรู้คำว่าอะไรคะ
พระนี่ภาษาอังกฤษนี่เขาคืออย่างครับ
พระเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า monk
มอง
Yeah, that's right.
เรา พระนอนนะครับพระนอน
พระนอนก็คือ sleep monk
บ่แมนดอกว่าแมนขันพระนอนนี่ต้องเอิ้นว่า ง่วงมั้งว่า เอ้าบ่ง่วงสินอนติ ยังบ่ถึงแก่นแท้ของภาษาอังกฤษ นี่ต่อไปพระเครื่องนะครับพระเครื่องอะ
วิพระเครื่องนี้ไม่รู้อ่ะ
พระเครื่องนี่บอกง่ายๆคือมอเตอร์มัง งงงง
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมเต้ย
ก็เล่นแบบนี้เลยครับ
ได้มาเล่นแบบนี้ใช่ไหม
อ่ะ
ได้
ครับผมอ่าคันพระบิณฑบาตล่ะครับ
พระบิณฑบาต
อืม
หิวมั้ง
รายการรายการ พระนี่เขามาจีบล่ะอีหยังเอา
พระจีบก็ชอบมั้ง
อันแน่สอบเขาบ่เขากับสอบเธอเด้อเอ้ย
จ้า ไปกันเลยไป
เป็นไงพ่อใดวะครับ
ไม่รู้ ไม่สนใจ
เรียนเรียนต่อไปก่อน
เป็นไง
มุกเบิงนี่บาปกรรมนะมึงเหรอ
เอ้าไม่ยังอ่ะ
โอ้โหมีแต่พระพระจีบแหม ใครจะเล่น
ช้างรู้ไหมคะภาษาอังกฤษคืออะไร
อีเลเว่น
ช้างลูกช้างไม่ใช่อีเห็นลูก ช้างเอ้ย
ช้างเอาใหม่นะ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าวพี่แคท
อ้าว น้องสตาร์
<laughs> กำลังสอนภาษาอังกฤษน้องอยู่ค่ะ
แล้วนี่ลูกใครเหรอคะ
ลูกพี่เท่งค่ะ
เออโอ้โหระเบิดเลยอ่ะคุณคุณแคท หลานครับ
หลานค่ะหลาน
จะลูกหรือจะหลานแคทก็ไม่สนใจหรอกค่ะ
เออแก นี่ แฟนลุงสวยไหม
สวยครับ แต่เขาไม่น่าไฟต่ำมารักลุงเลยนะ
Oh my god แฟนเก่าค่ะ
เออ
แฟนเก่าครับ
คณะกำลังมึงตอบสวยคนนี้ก็จบแล้วล่ะ